สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Civilization 7 นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องเทคนิคการต่อสู้นะครับ เทคนิคการรบนั่นเองนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับคือ หัดใช้ Army Commander ให้เป็นนะครับ Army Commander ทำอะไรได้ครับ Army Commander เนี่ย โดยเริ่มต้นเลยเนี่ย เขาจะเป็น unit ที่ ส่งผล buff ในการรบนะ ก็คือจะมีผลรอบตัวนะ เนี่ยก็คือ ห้า ช่องรอบตัวอย่างนี้หกช่องรอบตัวเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าอัพเลเวลไปอีกเนี่ยเขาก็จะมีอย่างนี้ผมอัพมาแล้วเนาะบวกหนึ่ง command radius range ก็คือทำให้เขากลายเป็นเนี่ยรัศมีของ up commander มันจะโชว์อย่างนี้เนาะถ้าเป็น commander ตัวใหม่ๆเนี่ยที่แบบยังไม่ได้อัพตรงนี้มาเนี่ย มันก็จะไม่มีนะ อย่างตัวเนี้ยเห็นปะ radius range มันน้อยนะครับ อืม แล้ว commander เนี่ยมันเก็บเลเวลได้ คือประโยชน์อ่ะเล่าประโยชน์อีกรอบก่อน ประโยชน์อย่างแรกคือมันจะส่งผล buff ทหารต่างๆ ตามที่เราอัพไว้นะ โดย Army Commander เนี่ยเป็น unit ในยุคโบราณเนาะก็มีในยุคโบราณเลย แล้วก็จะสามารถส่งผลกับ Land Unit ก็คือ unit ทางบกทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยมันก็จะมีหลายสายเนาะ Bastion เนี่ยก็เน้นบวกพลังโจมตีต่อสู้ แล้วก็เน้นการป้องกันนะ คือแบบ unit เราจะถึกขึ้นนะพูดง่ายๆ ส่วน Assault เนี่ยจะเป็นสายที่แบบว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะ ก็คือแบบสายโจมตีนะ คือแบบอ่ะอย่างอันแรกเนี่ยออก unpack ออกมาจาก Commander เนี่ยปุ๊บสามารถเคลื่อนที่ได้เลย ต่อมาก็แบบเพิ่มพลังโจมตีอะไรเงี้ยเออมันก็จะแบ่งสายเป็น Infantry เป็น Range เป็น Cavalry อะไรอย่างงี้เนาะอืมแล้วก็ถ้าเลือดเต็มเนี่ยจะตีแรงขึ้นอะไรอย่างงี้ครับอ่ะโลจิสติกนี่ก็เคลื่อนที่เร็วอะไรอย่างงี้เนาะบวกสล็อตมากขึ้นอะไรอย่างงี้ คืออ่ะเล่ามาถึงนี้มันต้องเล่าอีกว่า จริงๆไอ้ Commander เนี่ยมันจะมีช่องเนี่ยไอ้ช่องพวกเนี้ยคือเอา unit ใส่เข้าไปได้นะ อืมโอเคนะเดี๋ยวขอกลับไปเล่า Commander ก่อน เห็นไหมอย่าง Commander ตัวเนี้ยมันมี unit อยู่ข้างในเนี่ย unit ตัวนี้มันอยู่ข้างใน Commander มันเอาออกมาได้ มันเก็บเข้าไปได้อะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้ Commander เนี่ยก็มีประโยชน์เยอะแยะเลยเนี่ยแบบว่ามีแบบส่งผลบวกพลังโจมตีตรงๆ อะไรอย่างนี้ก็มีวิ่งได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม โดยที่เวลาต่อสู้เนี่ยต้องมี Commander อยู่เสมอ เพื่ออะไรเพื่อเก็บเลเวล Commander ครับเพราะ Commander เนี่ยมันใช้ได้ยาวๆ ไปได้ทุกยุคเลยแบบข้ามภพข้ามชาติไปได้เลยอ่ะอันนี้จะเอาทหารเข้าไปใน Commander ให้ดูเนี่ยก็กด add to army ปุ๊บแล้วมันก็จะอยู่ใน Commander ถามว่ามีประโยชน์ยังไงก็คือมีประโยชน์ตอนเคลื่อนทัพเนาะอืมทำให้เราเคลื่อนทัพได้ง่ายขึ้นไม่ต้องควบคุมหลาย unit อะไรอย่างนี้ โอเค เทคนิคแรกก็คือเป็นเรื่อง Commander นะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะว่าควรมีเทคนิคอะไรบ้าง อ่าต่อมาเป็นเทคนิค Scout Scout เนี่ยเป็น unit ที่เราสร้างได้ตั้งแต่ turn แรกในเกมเลยนะ เป็น unit ที่เอาไว้สอดแนมนะครับ โดยความสามารถของ Scout เนี่ย อย่างแรกเลยคือมันเดินได้เร็วนะ มันเดินแบบว่าเข้าป่าขึ้นเขาอะไรเงี้ย มันไม่ติดค่า terrain ต่างๆเนี่ย เดินเข้าป่าแล้วก็ยังเดินต่อได้ แล้วก็ Scout ดียังไง Scout สามารถดูศัตรูได้ จะมีโหมดดูอยู่สองอย่าง มี Look Out กับ Search อืม ต่างกันแค่ว่า Search เนี่ยกดแล้วมีผล turn เดียว แต่ Look Out มีผลแล้วอยู่ยาว ถ้าเรากด Look Out อย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะส่องรอบๆตัวให้เราเห็นเลยว่าเออศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ Scout ก็ตายได้นะ ก็ คือดูแล้วก็ดูไปแล้วก็รู้ว่าเป็นศัตรูมันมีจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะแล้วก็ Scout เนี่ยก็เอาไว้ล่อเป้าได้ด้วยหมายถึงว่าเอาไว้ดึงความสนใจศัตรูได้ สมมุติแบบเมืองหลวงเรายังไม่พร้อมสู้อย่างเงี้ยเราส่ง Scout ไปล่อให้ศัตรูเดินตาม Scout มาก่อน บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนอ่ะทีนี้พูดถึง Scout ไปแล้ว ทีนี้ในเกมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ต่างๆ ที่มีผลต่อการรบนะครับ ถ้าพูดเฉยๆอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวรบให้ดูเลยครับอ่ะโอเค ก็อย่างแรกนะครับก็คือ unit ที่อยู่ในน้ำอย่างเงี้ยที่แบบว่าเป็น unit land unit เนาะแต่ว่าอยู่ในน้ำมันจะขึ้นนั่งเรืออย่างเงี้ยมันจะตีแรง อืมแต่เดี๋ยวอย่างแรกเรานะ commander อยู่นี่ใช่ไหมครับโอเคแล้วก็เอา warrior ของเราทุบ archer ไปก่อนนะอืมพอฆ่ากันปุ๊บมันก็จะไปแทนที่อย่างนี้ใครหมากรุกเนี่ยแล้วก็ unit ที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันจะโดนโจมตีแรงขึ้น สังเกตดูว่ามันจะมีตรง scout ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีลบสองพลังพลังต่อสู้เนี่ย defending in river terrain เนี่ยคือสู้ในแม่น้ำเนี่ยเสียเปรียบนะอันนี้คืออันหนึ่งใช่ไหมจริงไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่จริงๆถ้าจะตีข้างในเนี่ยมันจะมีอีกเนี่ยอ่ะเห็นไหมจริง Legion เนี่ยพลังมันเยอะใช่ป่ะแต่ว่ามันแบบเป็น embark unit อ่ะมันก็จะโดนลบค่าพลังมาเยอะเลยประมาณนั้น อืม แต่ว่า land unit มันก็จะตี unit ที่อยู่ในน้ำไม่ได้นะคือต้องเป็น range unit อย่างเดียว อืม ประมาณนี้ ส่วนพื้นที่อีกอย่างเนี่ย ก็คือมันจะมี navigable river เนาะเล่าก่อนนะอย่างแรก navigable river ก็คือ unit ที่ลงมาในแม่น้ำใหญ่มันจะกลายเป็น embark unit คือ unit ที่เดินทางทางน้ำพลังจะหายไปเยอะ แล้วก็โดนโจมตีฟรีแบบแรงๆเลย ถ้าโดนระยะไกลตีนะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึงคือ raft นะครับ raft พวกนี้มันเหมือนแบบเป็น เป็นที่สูงอ่ะเออ คือ ศัตรูคนที่อยู่บนที่สูงอ่ะจะได้เปรียบ เหมือนแบบสมมติที่ราบหรือ ป้องกันบนที่สูงอ่ะได้เปรียบนะ คนที่อยู่บนที่สูงก็จะแบบว่า ได้รับพลังมากขึ้นอะไรอย่างนี้ อืม นี่เราเอา ค่าสเกลไว้ก่อนนะอืม โอเคเนี่ยนี้ผมก็ทำสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือเอา unit มา อยู่บนแม่น้ำเนี่ยก็ อาจจะโดนพลังโจมตีรุนแรงได้นะครับ โอเคแล้วก็พื้นที่ป่าเนี่ยก็คือ มันจะทำให้ range unit เนี่ยไม่สามารถโจมตีข้ามได้แบบสมมติ สมมุติว่ามีศัตรูอยู่ สมมติว่า สมมติให้ฟังนะครับ สมมติว่ามีศัตรูอยู่ช่องเนี้ย แล้ว archer ผมอยู่ช่องเนี้ย มันจะยิงข้ามป่าไม่ได้เว้ยมันจะติดป่าเออ มีแบบนี้ได้นะ ให้ระวังไว้ว่าป่าเนี่ยมันบังการโจมตีได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ในป่าสมมติช้างอยู่ช่องเนี้ยแล้วนักธนูอยู่ช่องเนี้ยมันก็ยิงเข้าไปในป่าได้นะ แต่ถ้าอยู่ข้างช่องนี้เลยเนี่ยมันก็จะโดนป่าบัง ประมาณนี้อืม แล้วก็ แม่น้ำพวกนี้ก็เล่าไปแล้วเนาะมันจะมีแม่น้ำเล็กแม่น้ำใหญ่แม่น้ำเล็กเนี่ยก็โดนลบสองแม่น้ำใหญ่นี่โดนลบหนักเลย นะครับก็ให้ระวังไว้ส่วนพื้นที่ flat terrain พื้นที่เป็นแบนพื้นที่ราบพวกเนี้ยก็ไม่มีอะไรนะก็เดินผ่านปกติได้การเข้าป่าเนี่ยจะเสีย movement เป็นพิเศษการขึ้น rough desert rough terrain พวกลังเนี่ย <coughs> พวกพื้นที่สูงทั้งหลายเนี่ยก็เสีย movement เป็นพิเศษเหมือนกันจะเสียค่า movement เยอะกว่าปกติ นะดังนั้นก็ให้ระวังเวลาเคลื่อนทัพด้วยนะครับ โอเค อย่างแล้วก็การลงแม่น้ำก็เช่นกันนะเนี่ยลงแม่น้ำคือจริง archer มันเดินได้สองช่องใช่ปะแต่เนี่ยลงแม่น้ำ ไปเลยหมดเลย movement speed อย่างอันนี้ก็ คืออยู่ในเมืองมันมีถนนมันก็ช่วย offset ไปได้เนาะแต่ว่าอันนี้ลงแม่น้ำก็ กลายเป็นเรือเลยเหมือนกันเนาะ ก็จะเสียค่า movement ไปเลย ภาษาอังกฤษคือเรียกเขาเรียกว่า embarking นะ โอเคเรื่องพื้นที่ต่างๆชัยภูมิต่างๆเนี่ยก็ถ้าใช้ให้เป็นก็จะมีประโยชน์มากๆอืม โอเคครับ อ่ะ ก็เวลากด next turn เนี่ยการต่อสู้มันจะเกิด auto นะเป็นฝั่ง bot เนาะ ฝั่งเราก็เล่นใน turn ใช่ไหมแต่ฝั่ง bot มันจะตีหลังจากที่เรากด next turn นะครับ โอเคเนี่ยเห็นปะ Slinger ก็ยิง ยิงใส่ unit ที่อยู่ในน้ำได้เนี่ยมันเป็น embark unit โดนแรงแน่ๆครับ ปักเนี่ย สี่สิบสามเลยแรงมาก เออประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็เทคนิคการเล่น หลักๆเลยให้เอา unit ตีใกล้เนี่ย มาอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ unit ตีไกลอยู่ข้างหลังเนาะ อืมส่วน เอ่อเวลาเคลื่อนทัพเนี่ยให้เอาใส่ Commander เนาะมันจะ ทำให้เราเคลื่อนทัพได้เร็วมากขึ้น เคลื่อนทัพได้สะดวกขึ้นเนี่ยเนาะ เพราะ Commander เนี่ยมันจะสามารถ unpack unit ออกมาได้ ส่งออกมาได้ อย่างนี้นะแล้วก็จริงๆถ้า up initiative มาก็สามารถ unit ที่ออกมาเนี่ยจะสามารถโจมตีได้ทันทีเลย แต่ว่า ตอนนี้มัน bug อยู่นะ บางทีก็จะมี bug แบบเนี้ย up แล้วก็มีผลอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่ดวง อืม Archer เนี่ยเอา unpack ออกมา ได้เลยเหมือนกันเห็นปะ จึ๊บออกมาได้เลย แล้ว Commander เนี่ยมันจะมีคำสั่งตีด้วย มันจะแบบว่าเห็นปะ Coordinate Attack สั่งตีปุ๊บ มันจะ ตีแรงขึ้นกว่าปกติอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าสู้กันในระยะ buff ของ Commander เนี่ย Commander มันจะได้ อี เอ็กซ์ พี นี่คือเหตุผลที่บอกว่า เออ ควรเอา Commander ไปด้วยทุกครั้ง แม้แต่การตีคนเถื่อนอะไรอย่างนี้ก็ตาม รบเล็กๆน้อยๆก็พยายามพยายามให้มี Commander อยู่ในระยะนะครับ โอเค วางตำแหน่งก็เนาะง่ายๆ คล้ายๆเกม อาร์ พี จี นะครับ ก็เอาแท้งอยู่หน้าตีไกลอยู่หลังเนาะตีไกลเป็นตัวบางนะครับ แต่เยอะ มันทำให้เรา ยิงแรงได้ แล้วก็ถ้าตัวแท้งเนี่ยมีโอกาส ล้วงตัวหลังเนี่ย ก็ให้บุกเข้าไปเลยนะ อืม มีโอกาสก็รีบซัดเลยนะครับ ไม่งั้นเราก็โดนยิงฟรีนะ โอเค แล้วก็เทคนิคล่อเป้าเนาะ อันนี้คงทำภาพประกอบประกอบให้ดูยาก แต่ว่า มันก็คือการที่แบบว่า สมมติอย่าง scout ตัวเนี้ย เราอยากจะให้ศัตรูแบบเบนความสนใจมาข้างหลัง คือ scout เป็น unit ที่ไม่มีอันตรายไง ศัตรูก็จะเมินไปเลย แต่ถ้าลองเปลี่ยน scout ตัวเนี้ยเป็น warrior หรือว่าเป็นทหารม้าพวกเนี้ย ไอ้ unit พวกเนี้ยมันจะหันกลับมากันเมือง เออทำให้ดึงทัพของศัตรูไว้ที่เราได้ ไว้ที่ unit ที่ป่วนได้ ไม่ให้ไปยุ่งกับแนวหน้า ว่าตัดกำลังเสริมของศัตรูได้นะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คืออย่าเสียดายนะครับ unit เพราะว่าถ้าคุณสร้างเมืองเป็นสร้างเมืองดีๆมีค่า production สูงเนี่ย คุณจะสังเกตว่าสร้าง unit เนี่ย turn เดียวเท่านั้นเองนะ ดังนั้นก็กดไปเลยปั๊มไปเลย ไม่ต้องใส่ใจ รบชนะแล้วเดี๋ยวเราได้ทุนคืนเองนะครับ เนี่ยสร้างไป อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีนี้ Reinforce Army คืออะไรครับ Reinforce Army คือ การเสริมทัพ อ่ะ เรากดพอกด reinforce ปุ๊บ มันจะมีให้เลือกว่าจะเสริมไปที่แม่ทัพคนไหน การ reinforce เนี่ยมันคือการที่แบบว่า unit เราเนี่ยก็เดินทางไปนี่แหละ แต่เราไม่เห็นว่ามันเดินทาง พอกดไปแล้วในแม่ทัพเราจะเห็นอย่างเงี้ยแต่ว่า slinger ตัวเนี้ยกำลังเดินทางมาอีกแปด turn จะถึง ซึ่งจริงอ่ะเขากำลังเดินทางอยู่จริงๆนะแต่เราไม่เห็น อืม อย่างนี้เหมือนกัน ถ้าผมกด reinforce army ไปใส่แม่ทัพคนนี้ เราก็จะเห็นว่า unit ทหารเมื่อกี้ก็เดินทางเหมือนกันอีกแปด turn ถึงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ การมีการที่เมืองหลวงหรือเมืองไกลๆเนี่ยปั๊มทหารมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราเสริมทัพไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การรบของเราไม่ขาดตอนเนาะโดยที่เราไม่ต้องมาคอยกดเดินเองเหมือนภาคก่อนๆประมาณนี้นะครับ ก็เกมนี้ผมเล่นไปแล้วเนาะดูในไลฟ์ของวันอาทิตย์ที่ สิบหก ได้นะครับ ก็สุดท้ายคือยึดทั้งทวีปเนาะแต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูว่าเนี่ยจุดเริ่มต้นของผมเนี่ยยิวก็ไม่ได้เหนือกว่าศัตรูเนาะเออแต่ก็ยึดเมืองศัตรูมาได้สู้มันได้นะครับ อย่าไปหยองครับบอทเดตี้มันโกงก็จริง แต่ว่าสมองของเรามันเหนือกว่านั้น ระบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เราสู้กับมันได้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ทัพใหญ่ทุกคนสู้ๆครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อน มีคำถามอะไรก็ถามได้ สวัสดีครับ